สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรวิน กูฎโสม เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี ห้าสิบ ข้อ สิบหก และปี ห้าสิบเอ็ด ข้อ สามสิบแปด ค่ะ ข้อแรกนะคะ ผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนายคณิต ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ เป็นดังนี้ค่ะ โจทย์นะคะถามว่าเกรดเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์ของนายคณิต ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ เนี่ย เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะ ถามหาเกรดเฉลี่ยหรือว่าค่า x bar ค่ะ แต่ว่านะคะ ข้อนี้เขาให้จำนวนหน่วยกิตมาค่ะ ก็คือ W ค่ะ W ก็คือน้ำหนักของข้อมูลค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตรค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ ก็จากค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ ขออนุญาตเขียนเป็นตัวมิวค่ะ มิวนะคะเท่ากับซิกมา W I คูณกับ xi ส่วน W ซิกมา wi ค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ เขากำหนดค่า W มาให้แล้ว แล้วก็จะได้ว่า ดับเบิลยู หนึ่ง บวกกับ ขออภัยค่ะ ดับเบิลยู หนึ่ง คูณกับ x หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง คูณกับ x สอง บวก ดับเบิลยู สาม คูณกับ x สาม บวก ดับเบิลยู สี่ คูณกับ x สี่ ค่ะ ทั้งหมด ส่วนด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง บวก ดับเบิลยู สาม บวก ดับเบิลยู สี่ แทนค่านะคะจะได้ว่า ดับเบิลยู หนึ่ง ของเรานะคะก็คือ หนึ่ง ค่ะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง คูณกับ x หนึ่ง ของเรานะคะ ก็คือ สองจุดห้า ค่ะ บวกกับ ดับเบิลยู สอง นะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณกับ สาม บวก หนึ่ง คูณ สามจุดห้า ค่ะ แล้วก็บวก หนึ่ง คูณ สอง ค่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า ค่ะ เศษนะคะ บวกคูณกันได้ สองจุดห้า บวก สี่จุดห้า บวก สามจุดห้า บวกด้วย สาม ค่ะ ส่วนด้วย ส่วนนะคะ บวกกันได้ ห้า ค่ะ เศษนะคะบวกกันได้ทั้งหมด สิบสามจุดห้า หารด้วย ห้า ค่ะ หารกันออกมาแล้วได้เท่ากับ สองจุดเจ็ด ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบ ข้อ สาม ค่ะ
ข้อถัดมานะคะ ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มีการส่งรายชื่อนักกีฬาจากประเทศไทย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มีอายุเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปี ถ้ามีการถอนตัวนักกีฬาไทยออก สี่ คน ซึ่งมีอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด ปี และมีการเพิ่มนักกีฬาไทยอีก ห้า คน ซึ่งมีอายุเฉลี่ย สิบเจ็ด ปีแล้ว อายุเฉลี่ยของนักกีฬาไทยจากประเทศไทยจะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะกำหนด นักกีฬาจากประเทศไทย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เราก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยคือค่า n นะคะ n เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปี ก็คือ x bar เท่ากับ ยี่สิบสอง ถ้ามีการถอนตัวนักกีฬาไทย สี่ คน และเพิ่มนักกีฬาไทยอีก ห้า คน เราก็จะได้ว่า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น n ใหม่นะคะ ก็ขออนุญาตกำกับตัวนี้เป็น n เก่ากับ x bar เก่า และ n ใหม่ เราก็จะได้ว่า n ใหม่ของเรานะคะ ก็คือ n เก่า จากที่เรามีนักกีฬาอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะคะ เราถอนนักกีฬาออกไป สี่ คน และเพิ่มเข้ามาอีก ห้า คนค่ะ จะได้ว่านักกีฬาใหม่ของเรานะคะ ก็จะได้ สามร้อยแปดสิบ คนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะได้ว่าโจทย์ถามหาอายุเฉลี่ยของนักกีฬาจากประเทศไทย ซึ่งอายุเฉลี่ยเนี่ยก็คือ x bar ใหม่ค่ะ ก็ได้ว่า x bar ใหม่ คือสิ่งที่โจทย์ถามหาค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาเริ่มหากันเลยค่ะ จากที่เขา เอ่อ จากที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เราสามารถ แทน สามารถใช้สูตร x bar เก่า เท่ากับ ซิกมา xi เก่า ส่วนด้วย n เก่าได้ค่ะ เพราะว่าโจทย์กำหนดค่ามาให้ เราก็จะมาหาจาก x bar เก่ากับ n เก่าก่อนเลยค่ะ ต่อมานะคะ แทนค่าค่ะ จะได้ว่า x bar เก่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ เท่ากับ ซิกมา xi เก่า ส่วนด้วย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ในบรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะเอา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ย้ายขึ้นไปคูณกับ ยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะได้ว่า ซิกมา x i เก่า เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณกับ ยี่สิบสอง ค่ะ คูณกันออกมานะคะได้ แปดพันสามร้อยสามสิบแปด ค่ะ เป็น อ่า เราก็ได้เป็นซิกมา xi เก่าออกมาค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะมาหา ในส่วนของ x bar ใหม่กับ n ใหม่กันค่ะ จากสูตรเดิมเลยค่ะ จากซิกมาเอ้ย ขออภัยค่ะ เออ x bar ใหม่ เท่ากับซิกมา xi ใหม่ หารด้วย n ใหม่ค่ะ ในบรรทัดต่อมานะคะ เราจะได้ว่า x bar ใหม่เท่ากับซิกมา xi ใหม่ เราก็จะหาซิกมา xi ใหม่นะคะ จากค่าซิกมา xi เก่านี่แหละค่ะ ก็คือจะได้ว่า แปดพันสามร้อยสามสิบแปด นี้ก็คือซิกมา xi เก่านะคะ โจทย์นะคะบอกว่านักกีฬา สี่ คนที่ถูกถอนตัวออกไปเนี่ย มีอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะลบออกด้วย อายุของ สี่ คนนี้ค่ะ คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มีนักกีฬาเพิ่มมาอีก ห้า คนค่ะ ซึ่งแต่ในแต่ละคนนะคะ มีอายุ สิบเจ็ด ปี จะได้ว่าบวกกับ ห้า คนที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ หารด้วยทั้งหมดหารด้วย n ใหม่นะคะ เราหาออกมาแล้วก็คือ สามร้อยแปดสิบ ค่ะ มาค่ะ แล้วถ้าต่อมานะคะ จะได้ว่า สามพัน เอ้ย ขออภัยค่ะ แปดพันสามร้อยสามสิบแปด ลบกับในวงเล็บนะคะ บวกกันได้ หนึ่งร้อยเอ็ด ค่ะ บวกกับ ห้าคูณสิบเจ็ด ได้ แปดสิบห้า ค่ะ หารด้วย สามร้อยแปดสิบ ค่ะ ข้างบนนะคะ บวกลบกันได้ แปดพันสามร้อยยี่สิบสอง ค่ะ หารด้วยกับ หารด้วย สามร้อยแปดสิบ ค่ะ หารออกมานะคะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ค่ะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ซึ่งจะตรงกับช้อยข้อที่สี่นั่นเองค่ะ